สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot ค่ะ นะคะ อ่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กัน หรือแม้แต่กระทั่งคนที่กดปุ่ม Super Thanks นะคะ ให้ค่าขนมกันมาหลังไมค์นะคะ สิ่งดีๆใดที่หน่อยได้รับก็ขอให้ทุกคนได้รับด้วยเช่นกัน โอเคมา มาดูกันเลยดีกว่าเพื่อความไม่เสียเวลานะคะ วันนี้หัวข้อเลยก็คือข้อความ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เปิดแล้วก็อ่านไปนะคะ ทีละใบไปนะคะ โอเค ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความถูกต้องชัดเจนตรงประเด็นนะคะ สิ่งไหนที่ดีก็น้อมรับไว้ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้นะคะ น้อมรับแต่พลังงานดีๆ สิ่งดีๆไปนะคะทุกคน นะคะ เพราะว่า จุดประสงค์ของช่องของหน่อยเลยก็คือฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีค่ะ อ่า ส่วนใครที่ติดต่อเรื่องการดูดวงมาหน่อยก็ขออภัยในการที่อาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ หน่อยมีงานประจำค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคิวก็อาจจะรันไปไกล เพราะฉะนั้นฟังในช่องนี้ก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ มาดูกัน ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ข้อความด่วนถึงคุณ อืม สามสิบเก้า คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อาจจะนะคะ มีเลขสามเลขเก้าหรืออายุสามสิบเก้านะคะ หรือว่าเป็นคนสองบุคลิกก็ได้ นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว เนาะ นะคะ พลังงานเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่า มันมีผีเสื้อด้วยเนาะ เหมือนกับการเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนแปลง นะคะ ข้อความจากจักรวาลครูครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ อืมจริงๆแล้วท่านอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นคนแบบไหนนะคะ ไม่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร นะคะ ขอให้คุณจง อ่า มีแสงสว่างในตัวเองอะ อย่าดับฝัน อย่าดับแสงนะคะ เพราะทุกๆคนมีคุณค่าในตัวเองหมดค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่กำลังคิดอยากที่จะทำศัลยกรรม นะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา บางคนอาจจะหันกลับมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นก็ได้ เพราะว่าอาจจะด้วยโรคภัยไข้เจ็บมันมีวิวัฒนาการ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะหันกลับมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น บางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ รูปร่างภายนอกนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าข้อความจากจักรวาลครูครูบาอาจารย์ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เลยก็คือ ไม่ว่าคุณจะเกิดมานะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน รูปลักษณ์ภายนอก มันไม่ใช่สิ่งที่จะมีผลต่อชีวิตของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดมารูปร่างหน้าตาแบบไหน เราก็สามารถที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเอง และพาตัวเองไปสู่จุดที่ดียิ่งขึ้นได้ เพราะว่าผีเสื้อมันคือการปรับเปลี่ยนการเกิด จากจากหนอนเนาะพอหนอนเปลี่ยนไปเป็นผีเสื้อก็คือโบยบินได้ ชีวิตของคุณอย่าให้รูปลักษณ์ภายนอก มาดึงมาฉุดมารั้งประสิทธิภาพความสามารถแสงสว่างในตัวเอง นะคะ ไปได้ไกลทุกคนค่ะ ตอนที่เป็นหนอนอยู่ในอยู่ใน ตอนที่เป็นหนอนอยู่ในฝักอะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าพอเปลี่ยนถ่ายมาเป็นผีเสื้อแล้วแบบ แต่ละตัวจะบินไปได้ไกลแค่ไหน มันอยู่ที่ตัวของผีเสื้อนั่นเองนะคะ ก็คือข้อความจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็คือจะบอกคุณว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองไปได้ไกลหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน แต่ถ้าใครที่กำลังอยู่ในจุดที่อยากที่จะทำศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงตัวเองทำได้นะคะทำได้ค่ะ แล้วไปในทิศทางที่ดีด้วย นะคะ ข้อความ ด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนตอนนี้บางคนนะคะ เหมือนคุณกำลังมีสิ่งที่กำลังจะต้องได้ตัดสินใจ อะไรบางอย่าง ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะว่ามันมีเหมือนกับสิ่งที่ล็อก นะคะ สิ่งที่ล็อก ความคิดคุณอยู่ นะคะหน่อยขอขอขยายคำนี้หน่อย สิ่งที่ล็อกความคิดคุณอยู่คือบางคนนะคะ ต้องบอกว่าบางบางคน การที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่าง หรือคิดอยากที่จะทำอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่แค่ตัวเฉพาะตัวเราเองอะ มันเหมือนกับมันมีสิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือว่าผลกระทบต่อคนรอบข้าง นะคะ คุณเป็นคนที่ก่อนที่จะคิดจะตัดสินใจอะไร มันอาจจะมีปัจจัยอะไรต่างๆ มาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้แบบฉับฉับพลันเฉียบคมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเอง แต่ว่าคุณอาจจะตระหนักถึงคนอื่นๆ หรือผลที่จะตามมาก็ได้ เดี๋ยวหน่อยขอขยายอันนี้ อืม ปืน เตรียมความพร้อม แสดงว่าสถานการณ์ของชีวิตนะคะ ข้อความของคุณเหมือนกำลังจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับอะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้คุณต้องคิดพินิจพิจารณาดีๆ หรือว่าอาจจะกำลังหา นะคะ ข้อมูลอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพราะอาจจะด้วยบางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้จริงๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเล็งเป้า เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนะคะ พร้อมที่จะ อ่าไปใช้เนี่ยอาวุธอันนี้ค่ะ เอ๊ะจะโดนปิดกั้นไหม <laughs> ปิด อ่ะ เพราะว่าก่อนที่จะใช้อาวุธอันนี้มันต้องมีการเตรียมการใส่ลูกกระสุนอยู่ เหมือนกับชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนแปลงอยู่ในจุดที่กำลังที่จะออกไปสู่ภายนอกนะคะ อืม เป็นในเรื่องของ พัฒนาตัวเองต่อยอดเตรียมพร้อมไปสู่การ ออกไปหา น่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการเงินด้วย อ่า อันนี้มองมองได้สองมุม มองเป็นในลักษณะของ เงินกำลังจะบินเข้ามาก็ได้ กับเงินกำลังจะบินออกไปก็ได้ เพราะฉะนั้นหน่อยว่าชีวิตของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ น่าจะเป็นกำลังอยู่ในจุดที่พัฒนาตัวเองเพื่อพาตัวเองไปสู่ในจุดที่อาจจะทำให้การทำธุรกิจดีขึ้น บางคนก็อาจจะใช้รูปร่างหน้าตา บางคนก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเตรียมพร้อมก่อนที่จะออกไปสู่ ธุรกิจที่เรากำลังสนใจอยากที่จะทำนะคะ อืม อันนี้ เอ่อ แสงสว่าง โอเคหน่อยรู้ละ พลังงานของคุณนะคะ เรื่องราวของคุณน่ะ มันอยู่ในจุดที่ กำลังเตรียมการพักฟื้น บางคนก็อาจจะถึงขั้นแบบก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อาจจะเคยผ่าน ประสบการณ์อะไรมาที่มันทำให้คุณถึงอยู่ในจุดที่มันมันปลดล็อก มัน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 เหมือนกับเปิดสวิตช์ใหม่ทำให้คุณอยู่ดีๆแบบ เออ ใช่ มันต้องเป็นแบบนี้สิ มันต้องเป็นอะไรแบบ มันต้อง มันต้อง ทำไมเราคิดไม่ได้ มันเหมือนกับมันตกตะกอนได้อะไรบางอย่าง แล้ว แล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนกับแบบ เหมือนกับแบบเปิดประตูวันนี้ออกมาเลยอะนะคะ เหมือนกับนอนซม อันนี้เหมือนกับอยู่ในโรงพยาบาลเนาะ เหมือนกับนอนรักษาอยู่ตั้งนาน พอแสงสว่างออกมาคือแบบ เฮ้ย คิดออกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันต้องเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราคิดไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย คุณอยู่ในกระบวนการที่แบบ พยายามพัฒนาปรับปรุงตัวเอง สติปัญญา เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะออกไปสู่นะคะ สิ่งที่คุณได้วาดฝันเตรียมการเอาไว้ วางแผนชีวิตเอาไว้อะค่ะ นะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วมันยังไม่ มันยังไม่ ได้ก้าวออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีสิ่งที่คุณเห็นไหมใต้สำรับ มันยังมีสิ่งที่คุณ ฉุดรั้งคุณเอาไว้อยู่อะ ฉุดรั้งเพื่ออะไร เพื่อให้เป็นการเหมือนกับ คัดกรอง ตรวจเช็ค เขาเรียกว่า คิว ซี เนาะ นะคะ เป็นการ คิว ซี ก่อน ก่อนที่พาจะพาตัวเองเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยออกไปสู่เส้นทางที่มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม เพราะฉะนั้นเป็นการลับคมมีดนะคะ ลับคม เห็นไหมใส่กระสุนเตรียมความพร้อม ลับสมอง ลับคมพัฒนาตัวเองนะคะ ก่อนที่จะแบบออกไปสู่เส้นทางที่คุณได้แบบ นะคะ วางแผนเอาไว้ ไปสู่เส้นทางที่คุณได้ อ่า คิดเอาไว้ ฝันเอาไว้นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของนี่แหละ พัฒนาตัวเองเพื่อพาตัวเองไปสู่เส้นทางที่แบบ นะคะ มีในเรื่องของการเงินเข้ามาถึงสองใบ นะคะ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้มาดูกันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ หน่อยขอใช้ไพ่สำรับนี้ The Magic of Paper นะคะ มา อ่านเรื่องราว ข้อความเป็นข้อความจากสิ่งข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากคุณอยู่ในกระบวนการที่กำลัง ลับคม ฝึกฝน ถ้าเป็นทหารก็คืออ่าฝึกซ้อมฝึกซ้อมใหญ่เนาะถ้าเป็นนักเรียนก็คือติวเข้มอืมก่อนที่จะลงสนามจริง เพราะว่า นักเรียนที่จะติวเข้มก่อนที่จะลงสนามสอบจริงเนี่ย คือเขารู้แล้วว่าเป้าหมายเขาคืออะไร เขาจะลงเรียนคณะไหน อนาคตเขาอยากเป็นอะไร เขาเลือกคณะที่อยากที่จะไปลงเรียน เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ คือการปรับภายใน ปรับรูปร่างหน้าตา ปรับ กายภาพภายในภายนอกนะคะ แล้วก็ปรับภายในด้วยนะคะ ในเรื่องของสติปัญญาต่างๆ พร้อมแล้วค่ะที่จะออกสู่นะคะ โลกใบใหม่ มันเป็นอีก chapter หนึ่งอะของชีวิต นะคะ มาดูกันซิว่าไพ่ The Magic of Paper นะคะ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ คืออะไร อันนี้ก็เป็น ไพ่ Oracle ค่ะ อ่านตาม อ่านตามคำจำกัดความแล้วก็ตีออกไปหรืออ่านตามภาพอองค์ประกอบภาพสี นะคะ แล้วก็ ความหมายอะไรประมาณนี้อ่ะออกมาแล้ว เห็นไหม ลับคม ลับคมเพื่อที่จะเหมือนกับมีดอันนี้ค่ะ เฉียบคม ลับคม นะคะ ลับคมลับมีด เพื่อที่จะออกสู่โลกกว้าง อืม เห็นไหม มันเป็นการทบทวน เฉิดฉาย สบายสบาย ใต้สำรับ โอ้ โภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ชื่อเสียงของคุณค่ะ ชื่อเสียงนี่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำเฉพาะออนไลน์นะคะ คำว่าชื่อเสียงในที่นี้หมายถึงว่าการที่มีชื่อเสียงใน ในวงสังคม ในวงการงาน นะคะ หรือธุรกิจที่คุณคิดที่อยากจะทำอ่ะ เพราะมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เห็นไหมคะ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยดูแล้วเนี่ย เหมือนกับท่านจะบอกว่าไม่ว่าคุณคิดคุณฝันคุณอยากที่จะทำอะไร จงทำให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าคุณได้รับคมมีดมาแล้ว เห็นไหมคะ เตรียมพร้อมอาวุธแล้วอะค่ะ มีการยับยั้งชั่งใจ มีการคิดทบทวน มีการไตร่ตรองสิ่งต่างๆ เห็นไหมคะ เนี่ยทบทวน ไพ่มันคือออกมาแบบ ทุกคน มันไปในทิศทางเดียวกันตามที่พูดทั้งหมดเลยนะคะ คุณได้รับคมมีดไว้แล้ว เตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะ ทบทวนสิ่งต่างๆ ชีวิตที่ผ่านมา แล้วหลังจากนี้อะค่ะ คุณเตรียมพับเอ่อคุณเตรียมพร้อมรับความเฉิดฉาย คือความเปล่งประกาย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วชีวิตของคุณน่ะ จะไปในทิศทางที่แบบ มัน abundant นะคะ มัน มัน มันเต็ม มันอุดมสมบูรณ์ มันสามารถที่จะนั่งชิลใต้ต้นไม้ อยู่กับน้องนกนะคะ ฟังเสียงลม เสียงน้ำไหลนะคะ เสียงนก เสียงแบบสัตว์เลี้ยงต่างๆ นั่งชิลไปได้ สบายๆ มันคือความสุขที่แท้จริงค่ะ มันเป็นในลักษณะของบางคนอาจจะกำลังเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุน เพื่อให้มีผลระยะยาว ที่ผ่านมาอาจจะผ่านการใช้ชีวิตการทำงานอะไรมามากมายหลากหลาย แต่เพื่อพอยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเจนไหนก็แล้วแต่ เจนวัยรุ่น วัยทำงาน วัยเกษียณนะคะ พ่อแม่ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน แต่คุณอยู่ในยุคที่วิวัฒนาการมันพัฒนาแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือการเตรียมตัวเอง พัฒนาตัวเองให้มันไปในลักษณะที่ไปในทิศทางเดียวกันกับวิวัฒนาการของโลกค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ค่ะ การที่เราใช้เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต เครือข่าย ข่าวสารต่างๆ ที่มันหามาได้ง่ายในพริบตาเดียวได้ด้วยแค่คลิกเดียวในมือเนี่ย มันทำให้อะไรๆมันผ่านไปด้วยรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องกลับมาลับคมมีดตัวเอง มาทบทวนความรู้ มาฝึกปรือ มาดึงประสบการณ์ศักยภาพภายในของตัวเองนะคะ ดึงออกมานะคะ ให้ก้าวล้ำไปพร้อมๆกันกับวิวัฒนาการที่มันไปได้ไวเหมือนกันนะคะ แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนจะใช้ในเรื่องของออนไลน์การสร้างตัวตนของคุณน่ะ เพราะคุณจะมีความเฉิดฉาย ที่หน่อยบอกตั้งแต่แรกว่าบางคนอาจจะมีแผนที่อยากที่จะศัลยกรรม กลับมาดูแลรูปร่างตัวเองออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ทำให้ตัวเองดู firm ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ ในทางออนไลน์หรือว่าในโลกของในชีวิตสังคมของคุณก็ได้ แต่หลังจากนี้อะค่ะ คุณจะเฉิดฉายมีชื่อเสียงนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ คุณจะกลายเป็นคนที่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้คนจะนึกถึงคุณ หรือเขาจะเห็นคุณแล้วเขาจะมองออกว่าคุณเก่งในเรื่องไหน เหมือนกับมีสัญลักษณ์อยู่ตรงหน้าผากอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับ อ่า ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าพูดถึง อ่า อะไรอะ คนดัง สตีฟ จ็อบส์ อย่างเงี้ย เราก็จะนึกถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้าชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ Apple อะไรอย่างเงี้ย แบบมันมีสัญลักษณ์อยู่ที่หน้าผาก หรือว่าชื่อเสียงของเรานะคะ ชื่อของเรามันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเพียรพยายามมาน่ะ บางคนก็ลงทุนอย่างที่ว่านะคะ มันมีในเรื่องของโภคทรัพย์ปลา มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ไม่พอ ยังเฉิดฉายสบายๆอีกอะนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา เส้นทางที่คุณเลือกที่จะทำนะคะ อะไรที่คุณมั่นใจและคุณได้ดึงศักยภาพตัวเองมาใช้แล้วคุณมีความสุขในสิ่งที่ทำนั้นนะคะ ขอให้คุณจงทำไปด้วยความสบายใจ ค่อยๆเพียรพยายามทำไปค่ะ นะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณได้ผ่านจุดที่เคยผิดหวังซ้ำๆเดิมๆ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ คุณเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์นะคะ ให้คุณได้รู้แล้วว่าอะไรคือเส้นทางที่ใช่ อะไรคือสิ่งที่ต้องเลือก นะคะ อืม ความอุดมสมบูรณ์มาเต็มเลยคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันเป็นเงินที่อยู่ในอากาศ ถ้าจะบอกว่าไม่ทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ไม่ได้ เพราะมันมีในเรื่องของความเฉิดฉายนะคะ มันเป็นงานที่แบบพอคุณวางแผนเอาไว้ พอคุณวางระบบเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ คุณจะอยู่นิ่งๆได้โดยที่มันเป็นเหมือนกับ passive income อะ เงินมันจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาหาคุณแบบความอุดมสมบูรณ์นะคะ มันไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ หากคุณยังอยู่ในเส้นทางอยู่ ก็ขอให้คุณนะคะ เรียนรู้ฝึกฝน รับคมมีดไปค่ะ บททดสอบเข้ามามากมายเพื่อที่จะให้คุณได้รับคมมีด ได้ฝึกฝนนะคะ สติปัญญาแล้วก็เตรียมความพร้อมไปสู่เส้นทางที่แบบ มันมีความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่ นะคะ เอาเป็นว่าไหนก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายขอให้พิมพ์คำว่า อืม น้อมรับโภคทรัพย์ นะคะ น้อมรับโภคทรัพย์ มันคือความอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคน นะคะ แต่ก่อน แต่ คนที่ไม่ได้มีพื้นฐานแห่งครอบครัวที่ support นะคะ แน่นอนอยู่แล้วมันเหนื่อยกว่า มันใช้ความพยายามมากกว่าในเรื่องของ อ่า ลมใต้ปีกที่อาจจะมีไม่มาก แต่ยิ่งเมื่อเราพัฒนามากเท่าไหร่ เรายิ่งมีความแข็งแกร่ง เราได้รับคม เราได้เตรียมความพร้อม เราได้รับสมองอยู่เสมอนะคะ คนที่ได้ใช้สมองใช้ร่างกายอยู่เสมอ มันจะไม่เสื่อมนะคะ มันจะใช้ไป แล้วก็ดูแลไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สามารถไปอยู่ในจุดที่คุณวาดฝันเอาไว้ได้อะค่ะ ทุกคนมัน ทุกคนต้องมีความหวัง ต้องมีกำลังใจในการที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดียิ่งขึ้น เหมือนกับเราเดินขึ้นเขาอะค่ะ ยิ่งอยู่ในจุดที่สูงเท่าไหร่ ยิ่งเฉิดฉาย ยิ่งโดดเด่น นะคะ ยิ่งยากเท่าไหร่ คุณต้องได้ยิ่งพัฒนามากขึ้นเท่านั้น แต่พอไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วอะค่ะ วิวมันจะสวย มันจะแบบ มันเป็นอะไรที่คงคุณค่า มันคู่ควรกับความพยายามของคุณนะคะ นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย